มหาปัฏฐานบรรยาย พิมพ์เขียวแห่งจักรวาล โดยพระอาจารย์ยิ่มธรรมปฏิโป บทที่หก อัญญมัญญปัจจัย ไม้สามอันที่ค้ำจุนกัน ตอนที่ หกจุดสอง องค์ธรรมและอุปมาขยายความ เจริญพร สาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ในคราวก่อนเราได้ทำความรู้จักกับอัญญมัญญปัจจัย โดยภาพรวมไปแล้วว่า เปรียบเสมือนไม้สามอันที่ต้องค้ำจุนซึ่งกันและกันจึงจะตั้งอยู่ได้ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นว่า องค์ธรรมใดบ้างที่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเช่นนี้ และจะขยายความด้วยอุปมาอื่นๆ เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของมันได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น องค์ธรรมที่เป็นปัจจัยและปัจจัยยุปปัน ในความสัมพันธ์แบบอัญญมัญญปัจจัยนี้ ได้แก่ นามธรรมที่เกิดร่วมกัน คือจิต แปดสิบเก้า ดวง และเจตสิก ห้าสิบสอง ดวง เป็นอัญญมัญญปัจจัยซึ่งกันและกัน กล่าวคือ จิตเป็นปัจจัยให้เจตสิก และเจตสิกก็เป็นปัจจัยให้จิต มหาภูตรูปสี่ คือดิน น้ำ ลม และไฟ เป็นอัญญมัญญปัจจัยซึ่งกันและกัน คือธาตุดินเป็นปัจจัยให้ธาตุอีกสามธาตุ และธาตุอีกสามธาตุก็เป็นปัจจัยให้ธาตุดิน นามกับรูปในขณะปฏิสนธิ คือปฏิสนธิจิตและเจตสิก เป็นอัญญมัญญปัจจัยกับหทัยรูป ซึ่งก็คือที่ตั้งของใจ และกรรมชรูปก็คือรูปที่เกิดจากกรรมอื่นๆ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในขณะแรกของชีวิต โยมจะเห็นได้ว่า ความสัมพันธ์นี้คือแก่นสารที่ทำให้ทั้งนามและรูปสามารถก่อตัวขึ้น และดำรงอยู่เป็นองค์รวมได้ เพื่อให้เห็นภาพการค้ำจุนซึ่งกันและกันนี้ อาตมาจะขอให้อุปมาเพิ่มเติมอีกสักสามอย่างนะ อุปมาเปรียบเหมือนคนตาบอดกับคนขาเปลี้ย ให้ท่านทั้งหลาย นึกถึงคนตาบอด ผู้มีกำลังขาแข็งแรง แต่ไม่มีดวงตาที่จะมองเห็นหนทาง และนึกถึงคนขาเปลี้ย ผู้มีดวงตาดี แต่ไม่มีกำลังขาที่จะก้าวเดินไปได้ คนทั้งสองนี้จะสามารถเดินทางข้ามป่าอันกว้างใหญ่ไปได้ ก็ต่อเมื่อต้องอุปการะซึ่งกันและกัน คือคนขาเปลี้ยต้องขึ้นขี่คอคนตาบอด คนตาบอดอาศัยดวงตาของคนขาเปลี้ย และในขณะเดียวกัน คนขาเปลี้ยก็อาศัยกำลังขาของคนตาบอด หากขาดคนใดคนหนึ่งไป การเดินทางก็ย่อมไม่สำเร็จ นี่คือความเป็นอัญญมัญญปัจจัยของนามและรูป อุปมา เปรียบเหมือนสามีกับภรรยา ในการสร้างครอบครัวให้มั่นคงนั้น สามีและภรรยาต้องคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน สามีอาจจะทำหน้าที่หาเลี้ยงภายนอก ภรรยาก็ทำหน้าที่ดูแลภายในบ้าน การทำงานของฝ่ายหนึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนให้อีกฝ่ายหนึ่งสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ และในทางกลับกันก็เช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ที่ต้องพึ่งพิงกันนี้แหละ คือความเป็นอัญญมัญญปัจจัย อุปมาเปรียบเหมือนราก ลำต้นและใบของต้นไม้ ราก ลำต้น และใบของต้นไม้ต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน ซึ่งก็คือสหชาตะ และต้องค้ำจุนซึ่งกันและกัน ซึ่งก็คืออัญญมัญญะ ราก ดูดน้ำและแร่ธาตุมาเลี้ยงลำต้นและใบ ใบ สังเคราะห์แสงสร้างอาหารส่งกลับไปเลี้ยงลำต้นและราก ลำต้นเป็นทางลำเลียงและค้ำจุนทั้งรากและใบ ทุกส่วนล้วนเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป ต้นไม้ก็ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว เราก็จะเห็นความจริงอันน่าอัศจรรย์ว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนต้องพึ่งพิงอาศัยซึ่งกันและกันในการดำรงอยู่ ไม่มีอะไรเลยที่สามารถตั้งอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง การพิจารณาเห็นโครงข่ายแห่งการพึ่งพิงกันนี้เอง คือการทำลายความเห็นผิดว่ามีตัวตนที่เป็นอิสระและยั่งยืน ในคราวต่อไปเราจะมาศึกษาถึงความแตกต่างที่ละเอียดอ่อนระหว่างอัญญมัญญปัจจัยกับปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร